สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทย วันนี้เป็นของคุณลุงใจดีนะครับ ก็ขอบคุณคุณลุงใจดีนะครับ ให้แนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ จริงให้มาตั้งสองวันนะครับเนาะแต่ยังไม่มีเวลาลง ก็ลงวันนี้ก็ยังทันครับเนาะ เผื่อมีใครชอบจะได้ไปลงทุน หาหยิบจับลอตเตอรี่ได้นะครับ ก็วันนี้ก็วันพฤหัสนะครับเนาะ ฝนตกนะครับเนาะ ลุยฝนมาทำงานเลย ก็ขับรถไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังครับเนาะ ตอนนี้หน้าฝนนะครับเนาะ ฝนตกบ่อย ชอบตกตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นด้วยนะครับเนาะ ตอนคนมาทำงานแล้วก็ตอนคนเลิกงานด้วยประมาณนี้นะครับเนาะ ก่อนอื่นก็บรรยากาศคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเหมือนเช่นเคย ก็คลิปพานางนนท์มาให้อาหารปลานะครับ ที่บ้านนะครับเนาะ ทำธุระต่างจังหวัด พานางนนท์แวะให้อาหารปลาเหมือนเดิม เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับเนาะ ออกกำลังกายแล้วก็ให้อาหารปลาด้วยเหมือนเดิม วิ่งลู่วิ่งครับเนาะ วิ่งลู่วิ่งวิ่งรีดเครื่องรีดออกกำลังกายเสร็จก็ให้อาหารปลา ก็ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็เน้นไปที่แนวทาง ก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิม ก่อนอื่นดูผลของคุณลุงใจดีก่อนนะครับเนาะ เมื่องวดที่ผ่านมา วันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ บนล่าง คุณลุงใจดีให้แนวทางมาวิ่งห้ารองเก้านะครับ บนล่างวิ่งห้ารองเก้า เลขวิ่งเลขเด่นไม่มานะครับเนาะ จับคู่ก็ลำบากนะครับ คุณลุงใจดีให้วิ่งห้ารองเก้า จับคู่ก็ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะครับ ถ้าเก้ามาก็เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์นะครับ ก่อนแนวทางรัฐบาลไทยงวดที่เราออกสร้างล่างสองหนึ่งนะครับเนาะ บนก็สาม สามหก ก็ไม่เข้านะครับเนาะ วันนี้ก็แก้ตัวกันใหม่ ลุงใจดีมีให้ลุ้นอีกนะครับเนาะ จะเป็นยังไงก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมปีหกเจ็ด จะนี้ออกวันพฤหัสนะครับเนาะ พฤหัสหน้านะครับ ตรงวันที่หนึ่งวันพฤหัสหน้า ไว้เป็นแนวทางได้เลยนะครับเนาะ คุณจะคุณลุงใจดีฝากบอกไว้ว่ามีกันไว้คู่หนึ่งครับเนาะ กันไว้แต่แกไม่ได้เขียนครับเนาะ แกบอกปากเปล่า ถ้าใครไม่ข้ามก็น่าจะได้ยินนะครับเนาะ วันนี้คุณลุงใจดีให้มาบนล่างนะครับ บนล่าง วิ่งสองรองเก้านะครับ วิ่งสองรองเก้า จับคู่นะครับถ้าสองมาก็ สองห้า สองหก สองเจ็ดนะครับ เก้ามาก็เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เจ็ดคู่นะครับ คุณลุงใจดีบอกว่าเน้นสุดคือหลักสองครับคือสองหก สองเจ็ด สองคู่ แล้วก็ หลักเก้านะครับเน้นสุดคือเก้าหกกับเก้าเจ็ดนะครับ เก้าหกกับเก้าเจ็ด แกเน้นมากเลย แต่ที่แกบอกว่ากันไว้คู่หนึ่งก็คือ เลขวิ่งนะครับถ้าใครฟังอยู่นะครับเนาะถ้าใครไม่ ถ้าใครฟังจบนะครับเนาะ บนล่างนะครับแกให้วิ่งสองรองเก้าแกให้จับมัดกันคู่หนึ่งครับเนาะจับรวมกันเลยคู่หนึ่งกันไว้นะครับเนาะ กลัว แกกลัวว่าเลขสองตัวนี้จะกอดคอกันมา ประมาณนี้ แกไม่ได้เขียนลงให้ครับเนาะแกกลัวมันจะเยอะไป ก็ ไม่เขียนก็ไม่เป็นไรครับเนาะก็ประมาณนี้ ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับของคุณลุงใจดี บนล่างวิ่งสองรองเก้า คุณลุงใจดีให้จับ เลขวิ่งกอดคอกันไว้คู่หนึ่งครับเนาะไว้กัน คุณลุงใจดีบอก สองเก้าคู่หนึ่ง แล้วก็จับคู่เป็นทางการก็คือสองห้า สองหก สองเจ็ด เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับ เจ็ดคู่ เน้นไปที่สองหกกับสองเจ็ดนะครับหลักสอง ถ้าหลักเก้าก็เน้นไปที่เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับ สองคู่นะครับเนาะหลักเก้า หลักสองก็สองคู่นะครับเนาะ เขียนเน้นให้สองคู่สองหก สองเจ็ดนะครับ อย่างที่บอกนะครับเนาะแต่แกบอกให้กันไว้เลขวิ่งนะครับเนาะเลขเด่น จับกดคอกันไว้สักคู่หนึ่งครับเนาะกันไว้นิดๆหน่อยๆแกบอก แกทะแม่งทะแม่งนะครับเนาะ แกว่ามันทะแม่งทะแม่ง ควรจะมาด้วยกันประมาณนี้ จับไว้นิดๆหน่อยก็ได้นะครับเนาะถ้าใครตามคุณลุงใจดี ถ้าไม่ตามก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็ชมความบันเทิงไป ถ้าชอบก็จัดเลยนะครับเนาะ หรือถ้าไม่ชอบที่คุณลุงใจดีจับคู่ให้ ก็ไปประกบคู่อื่นได้เลยนะครับเนาะสองชอบแต่ว่าไปใส่ตัวไหนดีก็เลือกเอานะครับเนาะ นอกเหนือจากสองห้า สองหก สองเจ็ด ชอบสองสี่มากกว่า สองแปดมากกว่า ก็ว่าไปนะครับเนาะ จัดไป นี่เก้าถ้าไม่ชอบเก้าสาม เก้า เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ชอบเก้าแปดมากกว่าหรือเก้าศูนย์มากกว่า ก็จัดเลยนะครับเนาะไม่ว่ากัน แต่คุณลุงใจดีถ้าจับคู่ถึงจับคู่ไม่เข้านะครับเลขวิ่งก็ยังทำงานนะครับเนาะ ผิดน้อยนะครับเนาะอย่างงวดที่แล้วก็ผิดไป ไม่ได้ผิดทุกงวดนะครับเนาะไม่ใช่ว่าหลุดหลุดทั้งยวงนะครับเนาะ เลขวิ่งก็ยังทำงานอยู่สำหรับคุณลุงใจดี ไม่ได้ไปทั้งแผงนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ ใครชอบก็จัดนะครับเนาะลอตเตอรี่ลงแผงแล้วก็ลุยได้เลย ส่วนบ่าวสารคามจัดเต็มนะครับเนาะจัดเต็มแล้ว ทั้งกระเป๋าตังค์ทั้งนอกกระเป๋าตังค์จัดหมดนะครับเนาะบ่าวสารคามจัดไป ถ้าเทียบกับคุณลุงใจดีมีชนกันไหมไม่แน่ใจนะครับเนาะลืมเหมือนกัน กับคุณลุงใจดี น่าจะชนคู่หนึ่งครับเนาะสองคู่นะครับเนาะเออสามเลยนะครับเนาะสามเลยลืมไป เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดถ้าจำไม่ผิด แกเน้นเก้าหกเก้าเจ็ดนะครับเนาะแต่บ่าวสามเน้นเก้าเจ็ด บ่าวสามเน้นเก้าเจ็ด คุณลุงเน้นเก้าหกเก้าเจ็ดนะครับ ก็ ลองดูนะครับเนาะบ่าวสามเน้นเก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับ คุณลุงใจดีเน้นเก้าหกเก้าเจ็ดอ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่แน่นะครับเนาะ ชนกัน สามคู่เลยกับคุณลุงใจดี ไม่แน่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะ เลขชนกันบ่าวสามชอบมากนะครับ ต่างคนต่างคิดต่างทำแต่เลขตรงกัน สร้างความมั่นใจให้ตัวเองมากขึ้นเลย ก็ท้ายคลิปนะครับใครไม่เคยถูกหวยรวยเงินวันนี้ก็ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะ ถูกหวยรวยเงิน ค่อนปีแล้วเดือนนี้เดือนแปดนะครับเนาะ ถูกหวยรวยเงินด้วยกัน ปลดล็อกให้ได้นะครับบางคนทั้งปีเลยไม่เคยถูกเลย บางคนบอก ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะก็ฝากไว้แค่นี้นะครับทุกคนเฮงๆรวยๆเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะวันนี้มีฮานอยนะครับเนาะลืมไป ต่อจากคลิปนี้ถ้ามีเวลาก็ลงที่ฮานอยด้วยนะครับเนาะขอฮานอยรอกันนะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ